ถ้าอยากจะมีเงินมีรายได้ต้องขยันทำมาหากินวันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพที่อยากจะแนะนำที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการเลี้ยงนกพิราบแต่ว่าไม่ใช่นกพิราบธรรมดานะเป็นนกพิราบอะไรติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะ
ถูกต้อง อืม
อยากเล่า สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่คุณผู้ชมครับหลายคนเกิดอาการท้อแท้ ท้อแท้ท้อแท้แต่ท้อแท้ๆเขามีเอาไว้ให้ลิงถือ คนเรามันต้องสู้ครับน้องใบตองครับ
อืม
ไปถามคนนี้ครับคุณกชกรจตุรัสนะครับเป็นหญิงแกร่งที่ไม่ยอมแพ้เธอหาอาชีพที่คิดว่าลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมาก
อ๋อ
แล้วยังไงรู้ไหมไม่มีคู่แข่งด้วยเธอว่าอย่างนั้นนี่คือนกพิราบอินเดีย
ค่ะ ฮะ
นกพิราบอินเดียครับคุณดูหางมันนี่คือจุดเด่นมันเลยนะ
เหรอ อ๋อ
มันจะเหมือนคำว่ารำแพนมาเป็นหางนกยูง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมันดูสวยไหมล่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเริ่มต้นนะเธอเริ่มต้นจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสายเลือดดีมาเลี้ยงในราคาตั้งแต่ตัวละ 3,500 ถึง 6,000 บาท
อืม
และเมื่อลูกนกมันโตเต็มวัยพร้อมผสมพันธุ์และเพาะพันธุ์ขายต่อไปเนี่ยสำหรับลูกนกจะเริ่มขายได้ราคา 1,000 บาทเอ้ย
สวยนะคุณดูดิ
นี่ แค่ลูกนกก็ขายได้ตัวละพันแล้วอะ
เหรอ
แต่ถ้าสีมันสวยราคา 3,000 ขึ้นไปก็มี
เนี่ยสวยตัวเนี้ย คุณดูสีตะกี้สิเหลือบๆอ่ะ
ไอ้มันสวยนะเอาดูสิครับมันไม่ใช่นกพิราบธรรมดาทั่วๆไปนะคุณผู้ชมนะ
อ๋อ มันไม่ใช่นกพิราบที่เราเดินผ่านแล้วบินนะ
ใช่
อืม
เขาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยสีสันแตกต่างกันออกไปแล้วที่คนไทยนิยมชอบตัวสีขาว
อ๋อคนไทยชอบสีขาวเหรอ
ชอบขาวๆนี่แหละครับ
คนไทยชอบขาวๆคุณชนะชอบขาวๆไหม
โอ้ยเหมือนกันเลยเจอขาวไม่ได้เฮ้ยชอบเอางี้เขาบอกว่าชอบขาวๆปลอดหลังดำเหมือนสวมใส่เสื้อกั๊กไอ้แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน
อืม อืม อ๋อ
คือจะมีทั้งขาวๆแล้วก็มีแบบสีออกดำๆเทาๆหน่อยนะครับ
มีลาย อืม
สำหรับนกพิราบอินเดียเขาบอกว่าออกไข่2
ก็นี่ไง
เดือนครั้งไม่เกิน2 ฟอง
ค่ะ
โอ้ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะในการเพาะเลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นนกที่เลี้ยงง่ายโตเร็วนิสัยเชื่องกินอาหารเม็ดผสมข้าวเปลือก
อืม
แต่ก็ควรจะมีอะไรรู้ไหมอันนี้สำคัญเลย
อะไร โรตี
ใช่มีโรตีมันก็จะกินกันกับโอ้ยไม่ใช่อินเดียแบบนั้น
เอา
ต้องมีน้ำ
อ๋อ
เขาบอกว่าต้องมีน้ำให้นกมันเล่นนกพิราบอินเดียนั่นน่ะเขาชอบความสะอาด
อ๋อ
ต้องอาบน้ำบ่อยๆจริง
เฮ้ยนกพิราบเขารักสะอาดเนาะ โอ้คุณก็ชอบอาบน้ำบ่อยๆนี่คุณเหมือนนกพิราบเลยอ่ะ
คือถ้าเรารู้สึกสกปรกเราก็ต้องรีบไปอาบน้ำทันทีเลยทีเดียวเชียว
เออ
อ้าวคุณผู้ชมครับคุณกชกรเล่าว่าทุกวันนี้ก็เลี้ยงนกพิราบจัดส่งไปทั่วประเทศเลยนะรวมไปถึง ขายยังต่างประเทศนะ
อืม
ลาวกัมพูชาครับเอางี้ละกันใครสนใจอยากจะมีอาชีพแบบนี้เอาไว้เพื่อประกอบธุรกิจนะครับโทรไปสอบถามกันได้ 0646608420 คือเจ้านกพิราบอินเดียตัวนี้มันไม่ได้บินสูงอารมณ์คล้ายๆเหมือนไก่อยู่เหมือนกัน
โอ้เพราะว่ามันเหมือนแบบมีหางรำแพนเหมือนนกยูงอ่ะ โอ้แล้วเมื่อกี้เห็นมีนกยูงด้วยน่ารักโอ้สีเขาสวยดีอ่ะอืม
น่ารักดี ครับ